สร้างตารางนัดหมายนะคะ ไปที่บริการของ Google นะคะ ตารางนัดหมายจะอยู่ในบริการของ Google นะคะ ให้เราถ้าเกิดเรามี Account หรือบัญชีเราก็เข้าไปในบัญชีของตัวเอง อย่างเช่นอย่างเงี้ยของครูเข้ามาที่ Account ของตัวเองไหมคะ มันจะขึ้นโปรไฟล์ Account ของครูขึ้นมา เพลินพิศ เชือนรัมย์นะคะ โดยใช้โดยใช้อีเมลคือ panny ห้า at gmail dot com ในการสมัครเข้า Account เป็นสมาชิกของ Google หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นเรามาดูจุดเก้าจุดไหมคะ นี่จุดเก้าจุดก็คือบริการของ Google นะคะ Account Search Map อะไร YouTube นะคะ Play Meet Meeting อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ในที่นี้เราจะสร้างตารางนัดหมายให้เราไปที่อะไรนะ Calendar ใช่ไหมคะ หรือปฏิทินนะคะ อ่า เข้าไปที่ Calendar หรือปฏิทิน อืม เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ Calendar หรือปฏิทินขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ย วันนี้เขาก็จะแสดงฝั่งนี้นะคะ ปฏิทินเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันยี่สิบสอง วันที่สิบตรงไหมคะ วันพฤหัสที่สิบตรง อันนี้เขาก็แสดงวันนี้ให้เราดู เสร็จแล้ว ตอนนี้ปฏิทินของแม่ แม่ตีเป็นสัปดาห์ แม่เลือกได้ไหมอ่า แม่เลือกได้ แม่ แม่จะให้เป็นเดือนก็ได้นะคะ อ่า มันก็จะออกมาเป็นเดือนแบบนี้นะคะ หรือจะให้เป็นวันก็ได้เฉพาะวันนี้วันเดียว เห็นไหมคะ อ่า วันนี้แสดงว่าแม่เคยสร้างตารางนัดหมายไว้นะคะ เคยสร้างตารางนัดหมายไหม มันก็จะขึ้นมานะคะ อ่า หรือเป็นสัปดาห์ก็ได้นะคะ เป็นปีก็ยังได้อีกนะคะ เนี่ย เป็นปีก็ไล่ไปเลยค่ะ ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษา แต่ว่าแม่ขออนุญาตเลือกเป็นสัปดาห์แล้วกัน อ่า เสร็จปุ๊บเรามาดูต่อ อยากดูวันหยุดไทย อันนี้แสดงว่าแม่เลือกที่วันหยุดไทยเนาะ อ่า ก็ได้ ก็จะได้เห็น แต่ในเดือนกุมภานี้ของสัปดาห์นี้ไม่มีวันหยุดนะคะ อืม โอเค ทีนี้เราจะสร้างตารางนัดหมายนะคะ สร้างตารางนัดหมายเฉพาะในสัปดาห์นี้ มีทั้งหมด อ่า วันที่สิบ วันที่สิบสองมีตารางนัดหมายแม่สร้างไว้แล้วของสัปดาห์นี้ กดเข้าไปดูซิสร้างเรื่องอะไร อ่า เรียนพิเศษวันเสาร์ที่จริงมันไม่มีแล้วนะคะ เสาร์นี้เราเรียนพิเศษแต่ว่าเขาไม่ได้เรียนแล้ว เนื่องจากว่ามันจะมีการสอบโอเน็ตใช่ไหมลูก อ่า ฉะนั้นเราก็โอเค กดมาที่สัปดาห์เหมือนเดิม ตัวเลือกมาที่สัปดาห์เหมือนเดิม แม่อยากจะลบออกได้ไหม อ่า ลบ ลบออกเลย จบ แม่ลบออกแล้ว เพราะว่าแม่ไม่มีนัดหมายแล้วนะคะ แม่ก็ลบออกนะคะ ส่วนตัวนี้แม่ก็ลบออกแล้ว แม่ แม่ไม่อยากให้สัปดาห์นี้มีอะไรแล้ว แม่ก็ลบออกได้ แม่ก็คลิกขวาค่ะ เห็นไหมคะ ลบนะคะ ตกลงนะคะ ลบเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์นี้แม่ก็ว่างไม่มีการนัดหมายอะไร แต่ว่าวันนี้แม่จะนัดหมาย แม่จะทำการนัดหมายให้พวกเราแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้มัน มันคืออะไร มันขึ้นแบบนี้ โอเค แม่จะนัดพวกเราวันศุกร์ ที่สิบเอ็ด กดไปเลยค่ะ แล้วก็เขียนข้อความลงไปเลยเห็นไหมคะ พอกดลงไปปุ๊บให้เรากดตรงคำว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มชื่อ เพิ่มชื่อคือเพิ่มการนัดหมายอ่าอย่างเช่นวันที่วันศุกร์ที่สิบเอ็ด นัด นักเรียน ป ห้าทับหนึ่งมาเรียน ตอนนี้มีกี่คนนะเก้าคนมาเรียน ให้ ได้มากกว่า เก้าคนนะประมาณนี้ ให้ได้มากกว่าเก้าคนนะคะอันนี้เราแซวกันเล่นนะคะ อ่า งานอยู่ที่ไหนกิจกรรมของเราอยู่ที่ไหนอ่า ก็คือนัดตั้งแต่วันนี้เลยเริ่มไปเลยนะคะช่วยเตือนช่วยเตือนนะคะช่วยเตือนแม่ขอเตือนทั้งวันเลยจะได้รู้ว่าพวกเรามาไม่มานะคะช่วยเตือนทั้งวันกิจกรรม กิจกรรมแม่แม่นัดพวกเราอยู่ที่ไหนแม่ก็ไปที่คำว่ากิจกรรมได้นะลูกแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มผู้ร่วมเข้าก็ได้แต่ว่าแม่ไม่อยากเพิ่มแต่ว่าแม่อยากจะเพิ่มตัวนี้ นะคะแม่อยากจะเพิ่มไม่มีการประชุมเนาะแต่แม่อยากจะเพิ่มสถานที่แม่ก็เพิ่มสถานที่ได้ปุ๊บแม่ก็จะไปเพิ่มสถานที่แม่ก็จะเขียนว่าเรานัดหมายกันที่อะไรนะ อ่าโรงเรียนทศพรเราก็เพิ่มสถานที่ได้นะคะ ซึ่งโรงเรียนทศพรเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะมันก็จะขึ้นอยู่แล้วอ่ะไหนล่ะ คือว่าขึ้นอ่ามาแล้วนะคะนี่ ปักหมุดให้ด้วยนะเกิดท่านนัดหมายแล้วหาไม่เจอเนี่ยปักหมุดไว้ให้แล้วว่าอยู่ที่โรงเรียนทศพรวิทยาใครมาโรงเรียนไม่ไม่ถูกดูตามหมุดที่แม่นัดอ่าเสร็จปุ๊บแสดงความแสดงอธิบายหรือแนบไฟล์ไหมอ่ะสมมุติว่าแม่อาจจะแนบไฟล์ได้ว่าอ๋อในวันที่สิบเอ็ดนะ มันจะมีการบ้านแบบนี้นะอ่ะแม่ก็จะกดแนบไฟล์ได้ด้วยนะคะ อ่า ไฟล์ในที่นี้ Drive ของฉันก็ได้นะคะที่จริงแม่มีเยอะมากนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่าเอาเป็นไฟล์น้อยๆอ่าไฟล์ตัวนี้แล้วกันอ่า เอาเป็นไฟล์แบบว่าเป็นไฟล์งานอืมแม่ก็แนบใช่ไหมคะขึ้นมาแล้ว อธิบายคำอธิบายเพิ่มเติมแม่อาจจะบอกว่ามีงานมีการบ้านนะอย่าลืมทำการบ้านอ่าแม่จะเขียนว่าอย่าลืมทำการบ้านแล้วกัน อย่าลืม ทำ การบ้านด้วยนะอ่า โอเค เสร็จปุ๊บ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะแนบไฟล์การบ้านให้ด้วย อ่าเสร็จแล้วอันนี้เป็นของแม่นะคะ อืมแม่จะเปลี่ยนสีการแจ้งเตือนให้แม่มันเห็นชัดเจนเป็นสีแดงนะคะ ก็ได้บันทึกหน้าเสร็จแล้วเห็นไหมคะแม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อให้เห็นชัด นัดหมายนักเรียนป .ห้า ทับหนึ่งมาเรียนให้มากกว่ามากกว่าเท่าไหร่มันอาจจะเห็นไม่ชัดกดเข้าไปดูนะนี่ไงพอกดเข้าไปดูปุ๊บเห็นรายละเอียดไหมคะเห็นรายละเอียดหมดเลยว่านัดหมายนักเรียนป .ห้า ทับหนึ่งมาเรียนให้ได้มากกว่าเก้าคนในวันศุกร์ที่ทศพรวิทยาแล้วก็ที่สำคัญแม่แม่หมายเหตุต่อไปอีกว่าอย่าลืมทำการบ้านและแม่ยังเพิ่มอะไรคะไฟล์การบ้านให้เราอีกเนาะโอเคประมาณนี้